กูจะปิรันยาย มันเลี้ยวยากครับมันเลี้ยวยาก บอกตรง บวกมันบวกมัน บวกโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็น มันตายแล้วครับตายแล้วครับ นกนี่มาจากไหนเนี่ย ผมว่าจะใช้ปืนใหม่นะครับ ผมว่าจะใช้ปืนใหม่นี่แหละ โอ้ ไม่ตาไม่สรุปอ่ะ เฮ้ยสไปโนก็ยังโหดอยู่จริงๆนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะพี่ขี่ละ พี่ขี่ละอย่าบอกว่าไปแล้วไปทั้งฝูงเลยทีเดียว โอ้ ไปแล้วเหรอ โอเคครับผมก็วันนี้คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ